สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม CRKZTV นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ไปเจอเกมเกมหนึ่งมา เป็นเกมแนว Battle Royale ที่มีชื่อว่า Huntzone Battle Ground Royale โอ้โห ฟังจากชื่อแล้วเนี่ย เกมนี้นี่น่าสนใจนะครับเนี่ย โอ้มีการอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 19 มกราคมก็คือเร็วๆนี้เลยนะ โอ้โห ดูดิครับคุณผู้ชม คะแนนนี่อยู่ที่ 3.5 นะครับ เกมบั๊กเกมบั๊ก <laughs> มีแต่คนบอกว่าเกมบั๊กทั้งนั้นเลย โอเค เรามาดูกันดีกว่าครับสำหรับเจ้าเกมนี้นะครับ โอ้ยดูดิ ภาพในเกมก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมไม่ได้เลวร้ายนะครับ มีการโดดร่มแล้วก็มีศัตรูเนี่ย โดดร่มกับเราด้วย ดูจากรูปเนี่ย ภาพในเกมคล้ายๆกับ freefire เลยนะครับเนี่ย ออกแนวเดียวกันเลยนะ แต่ว่าเราต้องไปลองเล่นดูครับสำหรับเจ้าเกมนี้นะว่ามันจะโอเคสักแค่ไหนนะครับ โอเคไปลองเล่นกันเลยครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นโบนัส UC ราคาเด่นโดนใจ ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รับ UC ในราคาที่ถูกมากๆเลยครับ บอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook หรือว่า Line ID @golden เติมเกมได้เลยครับ โอ้ย <laughs> นี่ตัวละครเหรอเนี่ย โอ้โหดูดิ <laughs> เป็นไอ้หนุ่มนะครับที่ถอดเสื้อนะครับ โชว์กล้ามแบบนี้เลย โอ้โห กล้ามใหญ่มากๆ มีร้านค้ามี VIP ด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับมีการเปิดกล่องที่ใช้เพชรสีแดงในการเปิดด้วยนะ ดูการตั้งค่าของเกมนี้สักหน่อยครับ มีการปรับความไวมีภาษาไทยด้วยนะครับ มีการปรับกราฟิกนะครับ โอ้โห เอ้ย สุดยอดเลย มีการแบบเชิญเพื่อน <laughs> เดี๋ยว อ๋อ เป็นการเชิญเพื่อนใน โซเชียลมีเดียนะคุณผู้ชม โอ้ มีปืน นี่ครับ มีปืนให้เราดูนะครับ ปืนเนี่ย โอ้โห มีระดับด้วยนะครับ มีระดับสีเขียวอะไรอย่างนี้ด้วยนะสำหรับเจ้าเกมนี้ อุ้ย น่าสนใจว่ะ และปืนแต่ละอันนี่จะมีค่าอำนาจนะครับ <laughs> ค่าอำนาจนี่คืออะไรครับเนี่ย อาจจะเป็นแบบค่าแบบ status ของเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าความรุนแรงของปืนอะไรอย่างนี้นะ โอ้ คุณผู้ชมดูดิ มีตัวละครด้วย โอ้ย ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ตัวละครผู้หญิงเนี่ย โอ้โห อย่างเซ็กซี่เลย ใช้เงิน 599 เหรียญในการซื้อตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเดาว่าไอ้เหรียญเนี่ย น่าจะหาได้จากเกมนะ โอ้อันนี้ตัวละครแบบ VIP โอ้ยยังกับจอห์นวิก <laughs> ใส่สูทแบบนี้เลยแล้วก็โอ้ บันนี่ คดีคืออะไร คดีคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูนะว่าคดีคืออะไร โอ้เป็นการซื้อแพ็คนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ตัวละคร VIP นะครับ เป็นน้อง ที่ใส่ชุดญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ เป็นชุดนักเรียนนะ อันนี้ก็น่ารัก อ๋อ ดูดิตัวละครนี่มี status ด้วยนะคุณผู้ชมดูดิ มีค่าเกราะ ค่า damage ค่าความเร็วในการวิ่ง ตัวละครของเราเนี่ย โอ้โห status น้อยมาก สู้ตัวละคร VIP หรือว่าตัวละครที่เติมตังค์ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับชุดเขียวมีโอ้ย เบรดเหรอ <laughs> หน้าตายังกับเบรด อันนี้ก็โอ้ status โหดมากเลยตัวนี้ เป็นตัวละครในระดับสีทองเลยนะครับ ตัวละครก็มีระดับเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับเกมนี้ มีการเติมตังอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ โอเคเอาละครับเรามาลองเล่นเจ้าเกมนี้กันดูนะครับคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยจะสนุกแค่ไหนนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ทำการปิดเน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะพิสูจน์ว่า เจ้าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนวออนไลน์หรือออฟไลน์กันแน่นะครับ แต่ถ้าปิดเน็ตแล้วเล่นได้แบบนี้ก็น่าจะออฟไลน์นะครับคุณผู้ชม นี่ครับบอทครับผม ถ้าปิดเน็ตแล้วยังมีคนแบบนี้ก็ ชัวร์ 100% ครับออฟไลน์แล้วโอ้โหดูบอท <laughs> โอ้บอทนี่อย่างดุ ดูปืนครับดูปืนโอ้เป็นการยิงแบบ auto นะครับเมื่อเราเล็งไปที่ศัตรูเนี่ยมันจะยิงแบบอัตโนมัติเลยก็ถือว่าโอเค ตั้งค่าปุ่มไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเราสามารถยิงแบบ auto ได้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ <laughs> แต่มันฮาตรงที่ โดดเครื่องบินมาแล้วกางร่มเลยนี่นะโอ้โหฉีกทุกกฎ ของเกมแนว Battle Royale เลยนะสำหรับเจ้าเกมนี้นะ เอาละผมจะโดดลงมาตรงจุดนี้หวังว่าจะไม่มีบอท โอเคขอหาปืนสักหน่อย <laughs> หาท่าวิ่งไงทำไมต้องเอียงตัว แล้วไม่มีปืนเอ้า เดี๋ยวเหมือนมีคนว่ะ ฮึบ เฮ้ยเอาแล้วขอปืนสักกระบอกได้ไหมเนี่ยโอ้โห ไม่มีปืน โอ้ย เดี๋ยวผมโดนยิงจากไหนจากไหน แล้วปืนไปไหนวะเนี่ย แล้วข้างหน้านี่อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มีซอมบี้ <laughs> ถามจริง โอ้มีซอมบี้นะครับเกมนี้โอ้โห แล้วกล่องมันเปิดยังไงเนี่ยโอ้โหอาจจะต้องกำจัดซอมบี้นะครับเนี่ยในการเปิดกล่องนะ แต่ตอนนี้ผมหาปืนก่อน ได้แล้วได้แล้วโอ้ M4 ยิง เอายังโอ้โห snipe เราได้อะไรไม่ได้ได้ snipe โอ้โหไปหยิบ snipe มาซะงั้นเลย เอา M4 มาสิ อันนี้ก็ยังพอมีหวัง โอ้ย โอ้โหพี่บี้ โอ้อย่างเยอะเลย โอ้โหเกมแนว Battle Royale ที่มีซอมบี้นะคุณผู้ชม อะไรที่บ้าไปแล้ว เดี๋ยวกระสุนหมดหรือเปล่า <laughs> กระสุนหมดโอ้ย เดี๋ยวนะได้แล้ว ใส่กระสุนสิครับพี่ ยิงมัน เรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวนะ ยิงซอมบี้ได้เพชรมาด้วย ถามจริง <laughs> นี่เพชรนี่ก็คือแบบต้องเติมตังค์นะครับเนี่ย โหแสดงว่าเราหาเพชรได้จากในเกมนี้โดยที่ ไม่ต้องใช้ เงินในการซื้อเลยนะคุณผู้ชมเรียกได้ว่า เป็นเกมสำหรับสายฟรีสุดๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ดูดิโอ้ย เพชรเต็มเลย โอ้ได้ เกือบ 50-60 เพชรเลยนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับ เอาวะเอาวะ เริ่มเห็นความมันของเกมนี้ตรงที่ว่ามันมีซอมบี้นี่นะครับ ชอบตรงนี้แหละ โอเค ว่าแต่ มีอะไรให้เราฟาร์มบ้างครับเนี่ยแถวนี้ไม่มีเลย ดูวงสักหน่อยมีการวงบีบอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แผนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก โอเคแล้วเอาออกจากแผนที่ยังไงครับเนี่ย โอเค เฮ้ยผมได้ยินเสียงรถว่ะ เฮ้ยมีบอทขับรถด้วยเหรอ <laughs> อย่าบอกนะว่าบอทขับรถได้โอ้โห ถ้าบอทขับรถได้นี่เกมนี้เนี่ย ผมให้เป็นเกมแนว Battle Royale แบบ ฟรีหรือว่าแบบทุนต่ำอันดับหนึ่งในใจผมเลยนะครับเนี่ยสำหรับเจ้าเกมนี้ โอ้ยแล้วข้างหน้านี่จะเป็น Airdrop นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับดูดิเกมนี้เนี่ยปืนเนี่ยจะมีระดับด้วยนะคุณผู้ชมยิ่งระดับสูงเนี่ยมันก็ยิ่งแรงนะ ดูดิ แหลมจริงๆเยี่ยมเลยโอเค ขอไปดูข้างหน้าก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่มัน <laughs> ไอ้นี่มันคนหรือบอทเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเรียบร้อยโอ้โหเกือบตาย บอทก็โหดใช้ได้นะครับ คือเราสามารถเล็งได้นะแต่ตอนนี้ผมไม่มีสโคปนะครับ โอ้ยกระสุนกระสุนเอามาเอามาเอามา อันนี้น่าจะเป็นชุดเกราะนะครับเนี่ย Armor Plate เนี่ย ใช้ยังไงครับเนี่ย มีกระเป๋าหรือเปล่าเกมนี้ไม่มีกระเป๋าด้วย อันนี้อะไรครับเนี่ย มี โอ้ มีโล่ <laughs> พอเรากดใช้นะครับ เกาะของเราจะเต็มแบบนี้นะครับ แต่ว่าใช้ได้จำกัดนะครับคุณผู้ชม แล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย เป็นรูปคล้ายๆวิทยุ เอ้ย <laughs> ถามจริง <laughs> airdrop โอ้ เปิดออกมาของเต็มเลย <laughs> บ้าไปแล้ว โอ้ มีตอนนี้เราได้เป็น crossbow นะคุณผู้ชม แล้วก็ปืนนะครับ ปืนสั้น1อัน เดี๋ยวมาลองใช้ crossbow นะครับ เป็นระดับสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวลอง airdrop อีกสักอันหนึ่ง <laughs> กดออกมาแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห airdrop ฟรี กดได้50ครั้ง โอ้ แล้วดูของตกลงมาเต็มเลยครับ โอ้ย เหมือนมีเครื่องบินมาส่ง airdrop เลยนะครับเนี่ย ดูดิ ไกลๆนะครับ โอ้ย มีการแบบมี airdrop อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ ก็คือถอดแบบมาจาก PUBG หรือว่า Free Fire เลยนะครับ นี่ครับ รูปแบบของตัวละครก็จะเหมือน Free Fire เลยนะครับ มี status มีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ท่าทางการวิ่งเนี่ย <laughs> โอ้ ทำไมต้องวิ่งอย่างนี้ด้วยเนี่ย แต่ละตัวอาจจะวิ่งไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ อันนี้การกระโดดนะ โอ้ กระโดดสูงมากเลยคุณผู้ชมดูดิ ท่าทางการนั่ง แต่ไม่สามารถงูได้นะครับ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่า <laughs> ไม่ว่าคุณจะยืนหรือคุณจะคลาน ความเร็วของคุณก็จะเท่ากัน <laughs> มันเป็นการย่อตัวที่เร็วมาก ดูดิ ปกติเนี่ยการคลานนี่มันอาจจะแบบนี่ครับประมาณนี้ใช่ไหม แต่เกมนี้ <laughs> โอ้ คลานโคตรเร็วเลย โอ้ หามาก ใส่เกาะสักหน่อย เอ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า กำลังวิ่งครับ กำลังวิ่ง โอ้ ยิงไม่ถึง <laughs> หน้าไม้ยิงไม่ถึงนี่บ้าเอ้ย โอ้โห ปืนของเราก็ไกลไม่พอ โอ้โห คิดถึงสไนเลยตอนนี้ ต้องไปใกล้ๆสักหน่อยแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ กระสุนก็หมด <laughs> ไป จ้า โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ทำไมเป้ามัน มีการแบบสายเป้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ดูดิ คุณผู้ชมขนาดยิงกับบอทเนี่ย เรายังได้เพชรมาเลยนะครับ โอ้โห ได้กระสุนช็อตกัน เอาไหม โอ้ ข้างหน้าครับ ไกลๆมีคนวิ่งมาครับจังหวะนี้ ต้องแอบสักหน่อยครับ แล้วก็ โห เล็งยาก อาจจะต้องปรับความไว เดี๋ยวนะ ขอแอบปรับความไวก่อน อ่ะ ได้ละ โอ้ ก็ยังไวอยู่ดีอ่ะ โห เล็งยากมาก เกมนี้บอกเลย เดี๋ยว โดน snipe เต็มหัว โอ้โห บอทอย่างโหด โอ้ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Huntzone Battle Ground Royale คุณผู้ชมก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมทุนต่ำ ที่สนุกใช้ได้เลยนะ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CRKZTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับผม